Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์สัก 2-3 วันนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตเป็น คลิปแล้วกันนะครับ ในเช้านี้ นะก็ มีข่าวนะครับ มีข่าวล่าสุดนะครับ ทางด้านคริปโตสยามนะครับเขาก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวบอกว่า เดี๋ยวจะมีการประชุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในอีก 4 วันข้างหน้า หรือ 3 วันข้างหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin Conference นะที่ใหญ่ที่สุด ในโลกและก็จัดขึ้นในวันที่ 25-27 กรกฎาคมนี้นะครับMusic City Center นะเมือง Nashville นะครับของรัฐเทนเนสซีนะครับ เทนเนสซีนะครับหรือว่าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับของประเทศสหรัฐนะมีใครบ้างนะที่ดังๆนะก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็ของคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีนะแล้วก็คุณแคนที่วูดนะครับรวมถึงไมเคิลเซเลอร์นะครับ ทั้ง 3-4 คนเนี่ยที่พูดถึงว่าทำไมเขาถึงแบบยิ่งใหญ่มหาศาลนะก็คือเป็นอารมณ์รวบรวมคนที่มีอิทธิพล นะครับเกี่ยวกับโลกคริปโตอย่างมหาศาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์นะว่าที่เขาเรียกว่าอะไรว่าที่ president นะครับหรือว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นใน ใกล้ๆสิ้นเดือนนี้นะครับไม่ใช่สิ้นเดือนนี้สิ้นปีสินะครับก็ มากล่าวมาพูดสุนทรพจน์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับอันนี้อาจจะส่งผลอย่างมากมหาศาลเลยก็ได้นะที่จะทำให้บิตคอยน์นั้นพุ่ง to the moon นะครับกับอีกคนหนึ่งที่เราได้ยินชื่อเขาบ่อยมากๆก็คือไมเคิล เซเลอร์นะก็เจ้าพ่อ MicroStrategy นะครับที่ชื่นชอบบิตคอยน์อยู่แล้วไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะหรือว่า จะไปในที่ทางไหนพี่แกเก็บเรียบนะครับซื้อตลอดนะครับไม่สนลูกใครนะเพราะว่าเขาชื่นชอบเกี่ยวกับโลกคริปโตมากๆนะอันนี้ก็ เราก็ได้ยินชื่ออยู่แล้วเนาะคุณเคที่วูดรวมถึงคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีนะเขาก็ชื่นชอบเรื่องคริปโตเคอเรนซีด้วยก็เตรียมตัวครับเตรียมตัว to the moon กันได้เลยนะครับในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 นี้นะ แล้วก็มีข่าวล่าสุดนะครับจากทางด้านของ สยามบล็อกเชนละกันนะครับ CEO ของ Dever Group นะครับ คาดราคา Bitcoin ไว้จะไปแตะถึง 100,000 ดอลลาร์ก่อนสิ้นปีด้วยซ้ำนะเตรียมตัว to the moon นะเขาได้คาดกันว่า Bitcoin เนี่ยจะไปแตะถึง 100,000 ดอลลาร์ในไม่ช้านี้นะครับโดยเขาให้เหตุผลว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ทำราคาได้ดีที่สุดนะครับในช่วง เนี่ยที่จะถึงเนี่ยรวมถึงสิ้นปีนี้ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ 60,000 เนาะ 60,000 ไปปลายเนี่ยก็เตรียมตัว to the moon ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร ส่งเสริมในแนวคิดนี้ ที่ Bitcoin จะไปแตะ 100,000 นะก็หนึ่งคือแน่นอนครับประธานาธิบดี หรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่นะ ก็ไม่รู้ว่าแกจะได้เป็นจริงๆหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เขาก็เชื่อนะครับว่า คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี และเขาสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องอุตสาหกรรม เขาได้พูดออกมาเองเลยนะครับ ว่าเขาจะทำให้อเมริกาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทางด้านอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีให้ได้นะครับ และเขายังเชื่อว่าบิตคอยน์นั้นคือทองคำนั่นเองนะครับ ก็เตรียมตัว to the moon นะ เดี๋ยวคนป่านี่ <coughs> แกได้ออกมา confirm นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงจริงหรือเปล่าก่อนสิ้นปีนี้นะ ถ้าถึงจริงนะครับเหรียญเอาคอยต่างๆ เตรียมตัว to the moon ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของคุณ เซนซีเลย อ่านชื่อผิดขออภัยนะเนี่ย พี่แกก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะ พี่จีนนะครับกำลังจะปลดแบนนะบิตคอยนะครับ เตรียมตัวนะพุ่ง to the moon ถ้าพี่จีนเลิกแบนบิตคอยแสดงว่าอะไร เม็ดเงินมหาศาลครับ ทางด้านของพี่จีนเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตลาดคริปโต นี่คือศึก การแย่งชิงของการเป็นเจ้าตลาดคริปโตโดยแท้จริง สหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ประกาศออกมาว่าเขาจะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์กลางคริปโตเคอเรนซีประเทศจีนถ้าเขาปลดแบน แรงซื้อมหาศาลหรือแรงครอบครองหรือแรงเก็บ บิตคอยน์มหาศาลก็จะพุ่งขึ้นด้วย คราวนี้จะเป็นการแย่งชิงกัน ว่าใครจะเป็นเจ้าตลาดคริปโตเคอเรนซีนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ราคาของ Bitcoin และเอาคอยต่างๆ พุ่ง to the moon จำนวนมากๆนะครับ หลายๆ เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ ก็รอดูกันนะครับว่าพี่แกจะปลดแบนจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนฟังหูไว้หูนะครับ ศึกษาให้ทั่วๆนะ อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับ ต่อมานะมีข่าวกาวนะ โดยคุณแจ็คเดอะริปเปอร์นะ แจ็คเดอะริปเปอร์นะ ก็ได้ออกมาทวีตนะเขาบอกว่า ทางด้านคุณมาเชลนะมิเชลนะครับ CEO ของMastercard เนี่ยเขากล่าวว่า SWIFT เนี่ย อาจจะไม่มีอยู่จริง หรือว่าอนาคตอีก 5 ปีเนี่ยเกี่ยวกับการ SWIFT เนี่ย อาจจะไม่เกิดขึ้นและอาจจะถูกยกเลิกก็เป็นไปได้นะ โดยเขาบอกว่า XRP ได้รับการทดสอบบนเครือข่ายของ SWIFT นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Ripple และ XRP อาจจะครองโลกก็ได้ หลังจากนี้นะครับที่เขาพูดมาในลักษณะเชิงนี้ก็คือ XRP จะเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนเงินระหว่างประเทศหรือการส่งเงินข้ามประเทศนั่นเอง ก็อาจจะทำให้ราคาเหรียญ Ripple นั้นพุ่ง to the moon ก็เป็นได้ อันนี้เขาได้ออกมากล่าวเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปตามดูก็ได้นะครับ ต่อมานะกาวหนักมากนะ กาวหนักมากกาวหนักจริงๆนะครับ โดยทางด้าน CEO ของ Ripple นะครับ คุณ เบรดเนาะ เบรด เกริงเฮาส์นะครับได้กล่าวว่าฉันคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยและดำเนินการในแต่ละวันเนี่ยคือการเข้ายึดครอง SWIFT จริงๆนะโดยเขาบอกว่า SWIFT เนี่ยประสบความสำเร็จในการทดสอบนะครับโดย XRP กับธนาคารต่างๆมากกว่า 11,000 แห่งนะ ซึ่งถือว่าเป็น 10% ของระบบ SWIFT นะครับ ซึ่งการกระทำนี้ถ้าทดสอบจริงและใช้งานจริงมากกว่า 11,000 แห่งทั่วโลกนะก็อาจจะเพิ่มให้ XRP นั้นพุ่งไปถึง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวก็กาวจะจัดนะ ถ้าเพื่อนๆถือถึง100 ดอลลาร์เนี่ย ก็เต็มตัวครับบวกไปเลย <laughs> เติมศูนย์ไปอีกนะ3ตัวนะครับก็กลายเป็น 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับของนี้เกิดขึ้นได้นะโดยเราสามารถ ดูได้นะครับว่าการบวกเป็นหลักพันหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่แน่นะครับ XRP มีหลายอย่างมากที่อะไรส่งเขาเรียกว่าอะไรสมทบเพื่อส่งเสริม ให้ราคามันพุ่ง to the moon มากๆก็คือ1นะครับการตัดสินของ SEC และก็ทางด้าน CEO ของ Ripple ทั้ง4ทั้ง5คนเนี่ยทั้ง4คน5คนนี่แหละนะครับก็ใกล้สิ้นสุดแล้วภายในวันที่25นี้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือทางด้านของMicrosoft เนาะ ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ Windows นั้นล่มนะครับเนื่องจาก Third Party เขาเรื่อง Security นั้นอัปเดตผิดพลาดนะครับจึงทำให้ระบบการเงินเก็บทั่วโลกนะครับ เก็บทั่วโลกนั้นมีปัญหานั่นเองเรื่องการ transfer เงินต่างๆนะครับ ก็ XRP ก็เลยเคลมนะตรงนี้เลยว่าเฮ้ย คุณมาใช้ XRP สินะ XRP เนี่ย <coughs> ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคุณจะสามารถ transfer ได้ ทุกเวลาและจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะนี่ก็อาจจะ เป็นส่วนหนึ่งที่ ชูให้ XRP นั้นเต็มตัว to the moon ในเร็วๆนี้นะครับยังไงก็อย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะครับศึกษาข้อมูลให้เต็มที่นะครับนี่ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับควรศึกษาให้มากๆนะครับในช่วงนี้